ยั่วยวนชวนรัก บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย กวีมนตรา สงวนลิขสิทธิ์ ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2558 ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใด หรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่ 8 ชุดนอนไม่ได้นอนพาร์ท 2 วาย แรดมาก แก่แดดแก่ลมที่สุด นี่เยบุ้ง เบาเสียงหน่อย เดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหรอก มิสเตือน แม้ตอนนี้พวกหล่อนอยู่ในห้องรับประทานอาหารส่วนตัวก็เถอะ โอ๊ย ใครมันจะไปได้ยินยะ ถ้าได้ยินก็คงเป็นเป็ดปักกิ่งตรงหน้าฉันละมั้ง สาวบุ้งบ่นขณะใช้ตะเกียบคีบหนังเป็ดขึ้นมากิน วันนี้สามสาวมีนัดกินข้าวกัน พอมาถึงคุณนิตาก็โดนเพื่อนรุมถามไม่ขาดปาก หญิงสาวอ้อมแอมบอกว่าหลังจากคืนที่ใส่ชุดนางพยาบาล หล่อนและณัฐยาก็มีความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆตลอดทุกคืน จริงๆก็มีล้างหน้าไก่ทุกเช้าด้วย แต่คุณนิตาไม่ได้เล่า หล่อนกระดากปาก ใบหน้าเหือแดง ยามคิดถึงคนรักที่ตื่นแต่เช้า เพื่อมาคลุกวงในย้ำรัก กระซิบเสียงพร่าข้างหูรับอรุณ เออ เกือบลืมเลย ฉันมีของขวัญให้แกด้วยนะนัตตี้ บุ้งวางตะเกียบ รีบกลืนอาหารในปาก เอี้ยวตัวไปหยิบถุงกระดาษแบรนด์ชุดชั้นในชื่อดัง นี่คอลเลกชันใหม่เลยนะ ฉันเห็นปุ๊บก็คิดถึงแกปั๊บ คุณนิตาหน้าแดง ขณะรับมาไว้ในมือ แกออกดูจึงเห็นว่าเป็นบราเซียลูกไม้เนื้อบางสีดำ ชิ้นบนเป็นทรงกลม รับทรวงเต้าโดยมีลูกไม้สามเหลี่ยมอยู่ตรงกลางให้ปิดจุกได้ ส่วนรอบๆนั้นว่างเปล่า ไม่มีเนื้อผ้า ชิ้นล่างก็ไม่ต่างกัน สามเหลี่ยมเล็กกระจุ๋มกระจิ๋ม แปะส่วนสงวนแทบไม่มิด ทั้งยังถูกออกแบบให้คล้ายบิกินี่ ที่ต้องผูกเชือกเข้าหากันรั้งส่วนสะโพกไว้ เปรี้ยวเข็ดฟันเลยยายนัตตี้ ไม่ต้องใส่แล้วมั้ง ชุดอะไรก็ไม่รู้ ใครจะไปใส่ น่าอายที่สุด คุณนิตารีบเก็บลงถุง แล้วยื่นกลับไปให้บุ้ง ฝ่ายนั้นส่ายหน้ารัวไม่ขอรับคืน ฉันซื้อให้เป็นของขวัญ คนได้รับของขวัญทั้งๆที่ไม่มีโอกาสพิเศษ ได้แต่ขมวดคิ้ว เนื่องในโอกาสอะไร ไม่ใช่วันเกิดฉันซะหน่อย ก็เนื่องในโอกาสเพื่อนโดนเปิดซิงแล้วยังไงล่ะ โอ๊ยยายบุ้งบ้า จะให้เขินไปไหน ไม่อยากรับเลยจริงๆ แต่วางไว้ที่เก้าอี้เพื่อนสาว ก็ไม่มีท่าทีจะเก็บคืน สุดท้ายต้องเอื้อมมือไปคว้ามันมาไว้ในมือ ก่อนเดินออกจากร้านอาหารไป บุ้งไม่ได้นำรถมาด้วยจึงขอติดรถมิสไปส่งยังสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่ใกล้ๆแถวนั้นระหว่างทางสองสาวนั่งเม้ามอยกันช่วงติดไฟแดงอยู่ๆหัวคิ้วบุ้งก็ชิดชนกันทั้งยังมองออกไปนอกรถ มีอะไรยายบุ้ง มิสหันมองตามเพื่อนก่อนม่านตาขยาย แกเห็นเหมือนกันไหมใช่ปะวะ เออฉันก็ว่าใช่นะแต่ทำไมเขาถึง ไม่ทันที่มิสจะเอ่ยอะไรต่อรถคันหลังก็บีบแตรเสียงดังไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียวมาสักพักแล้วมิสไม่ยอมออกรถเพราะตายังคงจ้องไปทาง Happy Life Cafe คำถามเกิดขึ้นในใจทั้งสองสาวสามีของเพื่อนมาทำอะไรที่คาเฟ่แห่งนั้น คนร่างสูงดูคล่องแคล่วหยิบจับอะไรก็ดูชำนาญไปซะหมดทั้งบุ้งและมิสเห็นเหมือนกันคือณัฐยาผูกผ้ากันเปื้อนสีเข้มสกรีนชื่อร้านกำลังเดินเสิร์ฟเครื่องดื่มให้ลูกค้าอยู่ ร่างนุ่มนิ่มเดินออกมาจากห้องน้ำโดยที่ยังมีเสื้อคลุมอำพรางกายหล่อนมองไปทางถุงกระดาษสีชมพูแบรนด์ดังแล้วหน้าแดงก่อนแยกกันบุ้งยังสำทับให้ใส่คืนนี้เลยเพราะซักมาแล้วคุณนิตาย่นจมูกใส่ถุงกระดาษอะไรจะคิดให้เสร็จสรรพปานนั้นอดค่อนขอดความหวังดีของเพื่อนไม่ได้ คุณนิตาถอนหายใจมองนาฬิกาใกล้เวลาที่คนรักจะกลับมาแล้วลังเลอยู่นานก่อนคว้าถุงกระดาษกลับไปยังห้องน้ำแล้วสวมใส่มัน หญิงสาวนั่งขดตัวอยู่ในห้องน้ำรอจนกระทั่งเสียงรถยนต์ขับเข้ามาในลานจอดรถของบ้านจนได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินเข้ามาภายในห้องนอน ณฐายุพาตัวเองมานั่งที่ปลายเตียงวันนี้ลูกค้าเยอะกว่าทุกวันอาจเพราะเป็นช่วงสิ้นเดือนยังดีที่มีคนของมารดาเข้ามาช่วยในช่วงเลิกงานไม่อย่างนั้นคงได้ปวดเมื่อยมากกว่านี้แน่ เสียงจากประตูห้องน้ำทำให้คนที่เพิ่งกลับมาบ้านเหนื่อยๆหันไปมองรอยยิ้มกว้างส่งไปยังคนตัวเล็กที่บัดนี้ทำเอาอาการเมื่อยขบมาลายหายไปจนหมดสิ้นตอนนี้เหลือเพียงอาการอยากเอามากกว่า คุณนิตาเล่นเธออีกแล้วไอชุดนอนไม่ได้นอนคราวนี้อัปเกรดขึ้นมามากหวาดเสียวชวนสยิวซะจริง นัตตี้ ตาคมมองร่างขาวนวลที่ถูกปกปิดส่วนบนและส่วนล่างด้วยผ้าลูกไม้ผืนบางแม้รู้อยู่ว่าเนื้อในหล่อนสวยเพียงใดแต่พอมันหมิ่นเหม่เช่นนี้เลือดในกายกลับเดือดปุดลำคอตีบตันยามคิดว่าได้เฉยชมจ้วงล้ำเข้าหาและดูดกลืนกายสาวตระกองกอดไปทั้งคืน พี่ยิ้มไม่เหรอคะ คงเป็นเพราะไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศกระมังถึงพาเอาเสียงสั่นเครือคุณนิตาพยายามบังคับตนเองไม่ให้ประหม่าแต่พอเจอสายตาวาววับประกายระยิบหล่อนสะเทินอายร่างกายร้อนรุ่มขึ้นมาซะดื้อๆที่ถามไปเมื่อครู่ก็เพราะเห็นคนรักกำลังเคล้นคลึงช่วงต้นคอและบ่าอยู่ ค่ะพี่เมื่อยคอนิดหน่อย นัตตี้นวดให้ไหมคะนัตตี้เคยเรียนนวดค่ะคุณแม่ส่งไปเรียนเพราะอยากให้นัตตี้นวดให้ท่านก่อนเข้านอน บอกคนรักพร้อมทั้งขยับกายพอใกล้หน่อยแขนยาวกลับเกี่ยวหล่อนให้ไปเกยบนตัก ไม่อยากนวดหรอกค่ะ ใบหน้าคมสวยเอ่ยเสียงพร่าปากประชิดจนไอร้อนเป่ารดกัน ผลาห่างเพียงนิดแล้วประกบจูบใหม่ น่าเสียดายที่ชุดนอนไม่ได้นอนที่บุ้งซื้อให้มันไปกองอยู่ที่พื้นแล้วใส่ได้ไม่คุ้มราคาเลยคุณนิตาเผลอคิดถึงเรื่องอื่นไปจนเพราะมันทั้งเมื่อยและเหนื่อยคนร้อนแรงเพียงส่งยิ้มแล้วพลิกขึ้นมาอยู่ด้านบนไล่จมูกไปทั่วเลื่อนตัวต่ำลงสัมผัสเนินเนื้อหวานจูบมันจนฉ่ำแฉะให้เพราะหล่อนจะซื้อมันด้วยตัวเอง เมื่อเช้าเข้าเว็บไซต์ออนไลน์ของแบรนด์เลือกใส่ตะกร้าไว้หลายชุดราคาอาจจะสูงหน่อยแต่เทียบกับคุณภาพถือว่าดีเยี่ยมไปเลยไม่คันไม่ระคายผิวทั้งคนพี่ยังดูชอบใจที่ได้ถอดชุดพวกนั้นออกจากกายหล่อนอีกด้วย ความสงสัยของบุ้งและมิสยังไม่คลายวันนี้ทั้งสองคนจึงนัดกันมาที่ Happy Life Cafe รับอะไรดีคะ พนักงานถามสองสาวที่ยังคงทำตัวราวยีราฟชะเง้อจนคอยาวสอดสายสายตามองหาคนรักของเพื่อน นมสดปั่นค่ะ มิสบอกส่งๆ แล้วคุณลูกค้าอีกท่านล่ะคะรับเครื่องดื่มอะไรดีคะ อเมริกาโน่เย็นค่ะ ได้ค่ะ2 แก้ว145 บาทค่ะ บุ้งเป็นคนจ่ายแล้วมานั่งรอที่มุมหนึ่งของร้านผ่านไปนานจนเครื่องดื่มพร่องไปเยอะก็ยังไม่มีวี่แววของคนที่ตามหา หรือว่าเราสองคนตาฝาด มิสเอ่ยก่อนแต่บุ้งส่ายหน้า บ้าเหรอใครมันจะไปตาฝาดพร้อมกันสองคน ก็จริง แต่ฉันอยากรู้จริงๆว่าพี่ยิ้มเขามาทำอะไรที่นี่เป็นเจ้าของร้านเหรอแล้วเขาไม่ไปทำงานที่บริษัทแม่เขาหรือไงงงไปหมดแล้วเนี่ย บุ้งตั้งข้อสังเกต นั่นดิลูกหลานวงจักราจะมาทำอะไรที่ร้านกาแฟเล็กๆแบบนี้ เฮ้ย ฉันอยากถามน้องพนักงานให้รู้แล้วรู้รอดไปว่ะ แกว่าเราเดินเข้าไปถามเลยดีไหม บุ้งร้อนใจ อยากรู้คำตอบ มิสมีสีหน้าลังเล แม้ใจเย็นกว่าเพื่อน แต่หล่อนเองก็สงสัยจนไม่อาจรอได้ ไปถามกันดีกว่า แกมีรูปพี่ยิ้มไหม มี สองสาวเพื่อนซีกลับมานั่งที่เดิมอีกครั้ง หลังจากเดินดุ่มเข้าไปถามสิ่งที่ข้องใจกับพนักงาน พนักงานสาวยิ้มแย้มปกติ ไม่ได้มีพิรุธอะไร น้องเขาแค่บอกว่าคนในรูปคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นลูกค้า และคนในรูปก็ไม่ใช่เจ้าของคาเฟ่นี้ด้วย สองสาวจึงกลับมานั่งสุมหัวกันใหม่ ว่าสิ่งที่เห็นอาจจะเป็นตอนที่ณัฐยากำลังซื้อกาแฟก็เป็นได้ แต่พี่ยิ้มใส่ผ้ากันเปื้อนร้านนะเว้ย บุ้งแย้งขึ้น ยังคลางแคลงใจไม่หาย เออว่ะ ยังไงวะเนี่ย ก็น้องเขาบอกว่าพี่ยิ้มไม่ใช่เจ้าของร้าน ขอโทษนะครับคุณลูกค้า อยู่ๆก็มีเสียงนุ่มดังจากเบื้องหลัง ภาพตรงหน้าสองสาว คือผู้ชายสูงราวๆ170ปลาย รูปร่างสันทัด ดูภูมิฐาน เขาส่งยิ้มมาให้ เห็นเด็กในร้านบอกว่าคุณลูกค้าต้องการพบผมหรือครับ ค่ะ บุ้งและมิสมองหน้ากันทำนองว่าบอกตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมชื่อกวิน เป็นเจ้าของร้าน Happy Life Cafe ครับ อ๋อ เข้าใจแล้วว่าทำไมพนักงานถึงบอกเช่นนั้น คุณกวินคิดว่าเมนูอาหารหรือบริการไม่ดี จึงรีบมารับ feedback จากลูกค้า แต่สองสาวบอกว่ากาแฟและนมสดอร่อยมาก รวมถึงเค้กส้มและบราวนี่ที่เพิ่งสั่งมาด้วย พวกหล่อนสองคนจะรีวิวร้านในโซเชียลให้ คุณกวินยิ้มกว้างโค้งขอบคุณซะยกใหญ่ พอลูกค้าในร้านเริ่มเยอะ เขาก็ปลีกตัวไปช่วยพนักงานในร้าน เราคงคิดมากไปเองมั้งยายบุ้ง เออ คนอย่างณัฐยาวงศ์จักรานะเหรอ จะมาเสิร์ฟกาแฟให้คนอื่น ไม่น่าใช่ กวินเอ่ยขอบคุณ และปิดประตูร้านส่งลูกค้าสาวสวยทั้งสองกลับบ้าน พลันรอยยิ้มบนใบหน้านั้น จางลงเปลี่ยนเป็นเครียดขรึมขึ้นมาถนัดตา ชายหนุ่มคว้าโทรศัพท์ แล้วโทรรายงานคุณนงนีเจ้านายของตน เป็นอย่างที่เจ้านายของเขาคาดไว้ ว่าสักวันจะต้องมีคนเห็น หรือเริ่มระแคะระคาย เรื่องของณัฐยาและณัฐายุ ดีที่เจ้านายของเขาเตรียมการไว้เป็นอย่างดี ตระเตรียมและซ้อมบทกับพนักงานทุกคน การที่เพื่อนของคุณนิตาเข้ามาสอบถามถึงร้าน กวินเองก็ไม่แน่ใจว่าลูกสะใภ้ของเจ้านายจะล่วงรู้ตื้นลึกหนาบางเพียงใด แต่ยังไงก็คงต้องโทรไปบอกณัฐายุให้รับรู้และสั่งห้ามไม่ให้เข้ามาทำงานที่ร้านสักพักใหญ่ เพราะไม่อย่างนั้นความลับอาจแตกได้ คุณยิ้มครับ กวินต่อสายหาเจ้าของร้านที่แท้จริงทันทีบอกเล่าทุกอย่างให้ปลายสายรับรู้ฝ่ายนั้นเงียบไม่พูดอะไรมีเพียงเสียงถอนหายใจยาวดังออกมาตอนที่เขาพูดจบโชคดีที่วันนี้ณทายุมีธุระที่ธนาคารช่วงสายหลังบ่ายสองจึงจะเข้ามาช่วยที่ร้านเป็นโชคดีชั้นที่สองที่ทั้งบุ้งและมิสเข้ามาในตอนที่เปิดร้านพอดี